ภาพแรกพร้อมสเปค realme X เจ็ด Max ใช้ชิปตัวแรง Dimensity หนึ่งพัน Plus ให้แรมจัดเต็มถึง สิบสองกิก จอลื่น เก้าสิบ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ภาพแรกพร้อมสเปค realme X เจ็ด Max ใช้ชิปตัวแรง Dimensity หนึ่งพัน Plus ให้แรมจัดเต็มถึง สิบสองกิก จอลื่น เก้าสิบ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทาง Realme ประเทศอินเดียก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น realme X เจ็ด และ realme X เจ็ด Pro ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของรุ่นที่ สาม ในซีรีส์เดียวกันนี้ อย่าง realme X เจ็ด Max เผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยแหล่งข่าวที่ต่างประเทศได้เปิดเผยภาพแรกของ realme X เจ็ด Max ว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ออกมาให้ชมกันแล้วครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการดีไซน์เหมือนกับรุ่น realme X เจ็ด Pro Ultra ที่เปิดตัวที่ประเทศจีนไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับ จึงเป็นไปได้ว่าจะเป็นการรีแบรนด์มานั่นเองครับ สมาร์ทโฟนรุ่น realme X เจ็ด Max มีดีไซน์จอไร้ขอบ ลงโค้งทั้งสองด้าน พร้อมฝาหลังเงางาม พร้อมทั้งมีตัวเลือกแบบไล่เฉดสี ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว แต่คาดว่าจะมีหน้าจอแบบ Punch Hole AMOLED Display ขนาด หกจุดห้าห้า นิ้ว ความคมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate ระดับสูงสุด เก้าสิบ เฮิรตซ์ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ และใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity หนึ่งพัน Plus รองรับ ห้าจี ให้แรมขนาดสูงสุด สิบสอง กิก ให้แบตเตอรี่ขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการเผยถึงราคา หรือกำหนดการเปิดตัวของ realme X เจ็ด Max ออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ